สวัสดีครับ <coughs> หนึ่งสองสาม สวัสดีครับพบกับผม นัท <laughs> ครับวันนี้เรามาเล่นเกมTown Tale กันเป็นเกมฟาร์มนะครับที่เราสามารถปลูกและขยายพื้นที่อะไรของเราได้ตามสบายเลยเรามาเลือกตัวละครกันเลย เอาเป็นทรงผมนี้แล้วกันผมชอบทรงผมนี้เอาเป็นสีอะไรดีทรงผม เป็น สีน้ำตาลนะ ดำดิเอาเป็นดำ afro <laughs> โอเคนี่แบบนี้เท่ดีอะ แต่ผมดำสีนี้เหรอ มันจะเท่ไปไหมเอาเป็นสีดำ แล้วก็หน้าเอาเป็นคิ้วคิ้วแบบนี้แหละผมชอบคิ้วแบบนี้ที่ผิวจะเข้มๆหน่อยอะ คนสวนอะคนสวนต้องผิวเข้มนะ โอเคชุดนี้แหละผมว่าโอเค ไปเลย ซึ่งเกมนี้นะครับผมได้ลองเล่นในมือถือแล้วนี่ผมโหลด แอปจำลองมาเล่นนะครับ เขาให้เราตั้งชื่อไหมเนี่ย เขาไม่ให้ผมตั้งชื่อนะอีก2 นาทีเหรอฉันอยากคุยกับผู้คุมรถไฟ คุณคือแขกไม่ใช่เหรอ เฝ้าคอยว่าจะมีคนจากคณะกรรมการวางแผนหมู่บ้านใช่ใช่ใช่คุณนี่เอง ผมยังไม่ตอบเลยนะเขาบอกว่าผมใช่แล้ว <laughs> ทุกคนรอคุณอยู่ในหมู่บ้านข้ามสะพานไปก็ถึงแล้ว ข้ามสะพานไปงั้นล่ะ อันนี้น่าจะเป็นที่ แบบ เขาน่าจะเล่นให้เป็นแอนิเมชันเลยฉันทำได้แล้วยินดีด้วยกับการรับตำแหน่งผู้วางแผนหมู่บ้านฉันชื่อเฟย์เป็นชาวบ้านสวนเป็นชาวสวน เราได้เริ่มทำงานที่พวกคุณได้สั่งไว้แล้วพี่แอร์ใครพี่แอร์อ่ะอ๋อ ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ <laughs> เคได้เคยเล่นแล้วเอาผมขอข้ามไปเลยแล้วกัน อันนี้ขอข้ามไปเลยนะเดี๋ยวมันช้าเดี๋ยวผมขอตัดไปตอนที่ ผมได้เริ่มทำนั่นทำนี่แล้วนะครับนี่โอเคครับที่เขาก็จะให้เรามาผูกโดยการคีบแล้วมาวางอย่างนี้ <laughs> ฮ่าฮ่าเย่ทำได้ดีมากดังนั้นคุณกำลัง คิดเกี่ยวกับชื่อของหมู่บ้านคุณอยู่ใช่ไหมลองดูรอบๆก่อนไหมอาจจะช่วยคุณคิดได้ดีออก ฉันกำลังคิดว่าน่าจะเหมาะกับการสร้างคอกวัวมากที่สุดแต่ก็แล้วแต่คุณนักวางแผนหมู่บ้านผมไปทำวางแผนหมู่บ้านงั้นเหรอ นี่เขาเอาคอกวัววางมาตรงนี้ผมไม่วางไว้ตรงนี้นะมันจะเหม็นน่ะขี้วัวใช่ ต้องไปตรงนี้ ไกลๆหน่อย Let's see โอเควางแล้ว ตอนนี้เรามีเงินซื้อวัวแค่3ตัวนะ วัวซื้อ3ตัวอ่ะฮะผมจะมีปัญญาเลี้ยงไหมน่ะ วัวตั้ง3ตัว เป็นวัวนมตาโป โอเคผมเอามา3ตัวก่อนเลยก็ได้เขาให้เอามาโอ้ ยังไม่ได้ให้อาหารวัวเหล่านี้เลยพวกเราต้องการอาหารวัว อาหารวัวกันเหรอ ถ้าไม่ต้องการซื้อเราสามารถประหยัดเงินได้โดยการผลิตอาหารสัตว์เอง นี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมเราต้องมีเครื่องผลิตอาหารสัตว์ โอเคผมอ๋อนี่ไงเครื่องผลิตอาหารสัตว์โอเคผมคลิกละ ดึงเข้า <laughs> ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ เดี๋ยวผมเอา ฟรีอ่ะโอเค เอาไปให้อาหารวัวทีนี้นี่ครับเราจะมาสร้างอาหารตรงนี้นะครับ ตัวมันจะมีส่วนประกอบอะไรเมื่อกี้อะผมรู้ไม่ทันมีกะหล่ำกับข้าวสาลีหรือเปล่า ผมจำไม่ได้ แล้วก็เอามาให้อาหารวัวทีละตัวอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ ใช่แล้ว วัวพวกนี้พิเศษมากเลยนะ พวกมันจะให้นมได้เร็วขึ้นถ้าเราใช้เพชรกับพวกมันผมไม่ใช้แน่นอนว่าเพชรมันมีน้อยและมันต้องเติมเงินซื้อเพชรด้วย นั่นเอง แต่นี่มันให้ฟรีก่อนแล้วก็กดฟรีไปเลย ฟรีอีกครั้ง กดฟรี ซึ่งตอนนี้เราเก็บนมกับวัวที่มันเต้นเดี๋ยวๆอยู่นี่ <laughs> โยกสนุกมันดีอ๋อเลเวลเราอัพแล้วนะครับ เราก็จะได้ อันนี้อะไรนะ ที่ทำขนมปังหรือเปล่า ไม่ใช่วะผมจำไม่ได้วะอันนี้กระหล่ำแล้วก็ครัวซอง <laughs> อันนี้ส่วนมากเราจะให้กับพนักงานแล้วนะ แต่มันก็ขายได้ด้วย พวกนี้ขายได้หมดเลย ได้เพชรมาหนึ่งได้เงินมา100 บาท แล้วก็กระหล่ำอีก3หัว กะลีปั๊มกะหล่ำปี ฉันคิดออกแล้ว ตอนนี้ฉันหิวมากเลย นั่นไง นั่นไง เดินทางมาตั้งนาน คุณก็น่าจะหิวด้วยเหมือนกันใช่ไหม เบเกอรี่ก็น่าจะมีประโยชน์ในตอนนี้แหละ เบเกอรี่ใช่ เราต้องสร้างเบเกอรี่ คลิกไปเลยครับ ยังไงเบเกอรี่ที่ผมว่า เบเกอรี่เอาไว้ข้างร้านนี่เลยเหรอ ไม่ไม่ไม่โอ้ยนี่มันเลื่อนได้ไหม เดี๋ยวขยายอีกทีนึง โอเค เราพอเอาเบเกอรี่ไว้ตรงนี้ดีกว่า โอเค พวกเราต้องการใช้เพชรเพื่อเพิ่มความเร็วในการก่อสร้างแล้วแหละ ยิ่งสร้างเสร็จเร็ว พวกเราก็จะได้กินเร็วนะ อย่าหิวละสิ คุณหิวละสิ คุณยา เย้ ขนมปังผลิตเสร็จแล้ว เรามาทำขนมปังอร่อยๆ อย่างอื่นกันบ้างดีกว่า ขนมปังอะไรอย่างอื่นวะ คลิกครับไปหนึ่งที่ แล้วก็ดึงขนมปังเบลสลงมาในนี่ แล้วก็จะมีตัวแรคคูนนะ ที่มันกระโดดเดี๋ยวๆ กดฟรีไปตามที่เขาว่า แล้วก็เอามา แล้วก็ส่งให้เขา แล้วก็ตกลง เราได้พื้นที่เพิ่มแล้วเนี่ยผมเกี่ยวข้าวก่อน เอาอีกะเหมาะขนาด ขอบคุณนะสำหรับขนมปัง ฉันรู้สึกสดชื่นมากเลย มีพลังที่จะทำงานในฟาร์มต่อแล้วล่ะ โอ้โห ตัวกินขนมปังนี่หว่า ข้ามไปเลย แล้วเรามาเก็บเกี่ยวอันนี้ดีกว่านะ เอาเดี๋ยวให้ทำอะไร บอกปลูกแปลงนี่ แปลงผัก อันนี้ ผมเล่นในโทรศัพท์มือถือ ผมเอาแปลงแบบ มันไม่ตรง มันจัดไม่ค่อยเป็นระเบียบ แต่ผมขอจัดเป็นระเบียบแล้วกัน เพื่อให้คนดูสบายตา สบายอกสบายใจ นะครับ อ๋อเยเฟลพูดมาก ฉันแค่กำลังคิดว่าจะตั้งชื่อหมู่บ้านหลังจากคุณนะ ในแผน ของหมู่บ้านนั้น คุณมีหน้าที่จัดการทุกๆสิ่งสมเหตุสมผล นะใช่ไหม ก็มันก็ต้องใช่ดิ แต่อยู่เฉยผมก็มาได้นี่ เอาแล้วได้คิดชื่อวะ ในโทรศัพท์ผมตั้งว่านายสมสวน อันนี้จะตั้งว่านายอะไรดี นาย นายสม นายสามอะไร นายสม สวน ฟาร์ม ฟาร์มเราเดิมอยู่ก่อนไหม ฟาร์มิ่ง ที่ โอเค นายสมสวนฟาร์มมิ่ง ว่าน่าจะได้นะ แล้วโอเค ตกไป ฟาร์มมิ่งใส่คอควายกะลันด้วย โอเค ได้ เมื่อกี้เป็นอะไรนะไม่รู้ กด9บาทออก ผมสมสวนฟาร์มมิ่งนะครับ เนี่ยเราต้องเรียกตัวเองว่าสมสวนฟาร์มมิ่ง โอเคครับ สมสวนฟาร์มมิ่งรายงานตัวครับ อ้าว คุณปีแอร์เขาว่าไงล่ะ ชาวเมืองต้องการอาหารจำนวนมาก ดังนั้นดูแลรักษาพื้นที่ <laughs> พื้นที่ ดังนั้นดูแลรักษาพื้นที่เพาะชำให้ดี โอเคครับ ผมจะดูแลอย่างดี ฉันจะดูแลเธอให้ดี โอเค เก็บข้าวสาลี แล้วก็จะปลูกข้าวสาลีนะ ผมไม่พูดมากทำเพลง ปลูกตรงนี้ แล้วก็มี กะหรี่ปั๊ม แล้วก็ข้าวสาลีอีก โอเคครับผม ผมดำเนินการได้แล้วนะ ผมมาเอา quest กับคุณก่อน โอเค ขอบคุณครับ ผมได้รางวัลไป นี่ โอ้ ใคร ตกลงเป็นใครอะผมมีหมวกด้วย นี่ฉันเอง ไคลี่ มาจากคณะกรรมการวางแผนชุมชน ต้องการคำแนะนำในการซื้อ ปศุสัตว์งั้นเหรอ โอ้โห นี่เป็นปศุสัตว์ โอเค ไปทันทีครับ ผมได้วัวเพิ่มแล้ว แต่ผมยังไม่อยากเลี้ยงเลย แต่มันต้องบังคับ คือมันยิ่งเยอะตัว มันยิ่งดูแลยาก ใช่ พีเอ คุณว่าไงครับคุณพีเอ พูดกับนายสมสวน เกมมิ่ง โอ้ไม่ใช่ ฟาร์มมิ่ง <laughs> ยังไม่เร็วเกินไปที่จะกังวลเกี่ยวกับเรื่องการเก็บตุนอาหาร ในกรณีแบบนี้เราควรตุนอาหารสัตว์ไว้เช่นเดียวกัน ผมต้องทำอาหารสัตว์ไว้เพิ่มๆใช่ไหมครับคุณพี่ งั้นจัดไปเลยครับผม เดี๋ยวผมให้อาหารวัวครบ5ตัวก่อน โอเค ให้อาหารวัวเสร็จแล้ว ผมก็จะมาทำอาหารวัว ที่ประกอบไปด้วยข้าวสาลีแล้วก็กะหล่ำปี1หัว ผมทำไป2อันเลยเดียวกัน ทำไป2อันเลยแล้วกัน เดี๋ยวผมวางแผนใหม่ก่อน นี่มันสามารถ เปลี่ยนแผนได้อุ้ย ผมจะวางไว้ตรงนี้ดีกว่า โอเค อุ้ยหน้าบ้านมันจะร้อน ใช่ใช่ใช่ เอาไว้ไกลๆขนมปังนี่ใกล้กับข้าวสาลีผมไว้ตรงนี้ดีกว่ามันจะได้ไม่ร้อนมากโอเค let's go ผมทำเสร็จแล้ว นี่ข้าวโพดโอ้ไม่ใช่ <laughs> ยังข้าวโพดยังไม่ได้โอเคผมมาให้อาหารไว้แล้วนะครับท่านผู้นำที่ดีเตรียมพร้อมสำหรับเหตุการณ์ สักวันเมืองนี้จะต้องการนายกเทศมนตรี โอเคผมจะเป็นนายกเทศมนตรีในอนาคตต่อไปเย้ เอาไม่ใหญ่หัวฟ้ามาทำไมนะ ฉันเดาว่าคุณน่าจะอยากเก็บเงินไว้ในคลังดังนั้นเราสร้างบ้านเล็กหน่อยก็ได้คือบ้านของผมเอง เข้าไปข้างในมีอะไรบ้างนะ อ๋อ คุณแปลว่าไงครับ ยังไม่ได้ตกแต่งอะไรเลยล่ะ ก็ยังไม่ได้ตกแต่งบ้านเพิ่งเข้ามา <laughs> แต่ฉันเอาตู้เสื้อผ้าใหม่มาให้ท่านใช้แล้วนะอยากให้คุณวางไว้ตรงไหนล่ะเอ้ยคุณอยากให้วางไว้ตรงไหนล่ะผมยังอ่านผิดถูกเอาตู้เสื้อผ้า ไว้ ตรงนี้ นี่ตรงนี้ดีกว่า มัน control ได้ไหม ยัง control T ไม่ใช่ โอเคผมตกวางไว้ตรงนี้แล้วกัน เมื่อคุณตกแต่งบ้านจะได้รับแต้มตกแต่งซึ่งหมายถึงจะมีชาวบ้านสนใจที่จะย้ายเข้ามาที่นี่มากขึ้นด้วยโอเคอ๋อถ้าแต้มไอตัวที่มันขึ้นเมื่อกี้นะถ้ามันเยอะเราก็จะหมายถึงมันดีคนก็อยากเข้ามาอยู่บ้านเรางั้นโอเค ท่านมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับบ้านบ้างจะต้องปรับปรุงอะไรไหม แน่นอนคุณมีความคิดของนักวางแผนหมู่บ้าน โห ผม โอเคมันมีหมวกผมใส่หมวกก็ได้อะกันแดดนิดนึง ออกมาเร็วๆรีบผมจะรีบไปทำฟาร์ม ตกลงผมเป็นนักออกแบบหรือผมเป็นชาวสวนกันแน่เนี่ย มันก็ไม่ได้แย่นักหรอกที่เราไม่มีร้าน <laughs> ไอ้พวกนี้ ร้านคาเฟ่ฉันมันไม่ได้แย่หรอกแต่มันอยากมีผมรู้ ไอ้พวกนี้มันวางแผนไอ้นักจอมวางแผน เก็บเกี่ยวประสบการณ์ โอเคอาหารวัวเราเสร็จแล้ว2ถุงเลย โอเคแล้วไปดูวัวเรามันเต้นดอกแดวเต้นแล้ว เขาเต้นแล้วเขาเต้นแล้วอ่ะ เดี๋ยวผมจะซูมออกเมื่อกี้มันใกล้เกินไปว่ะ โอเคเต้นดื้อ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 โอเคเก็บได้แล้วครับผมก็ต้องให้อาหารเขาต่อนะครับพวกนี้โอ้โห อีกตัวนี้ยังไม่ได้ดูดนม โอเคดูดนมเสร็จแล้ว โอเคครับ ผมอยากรู้มันซูมเอายังไงเนี่ย โอเค โอเค เสร็จไงต่อ โอเค มาปุ๊บผมก็ต้องปลูกผักต่อนะครับ ปลูกข้าว ปลูกแกง ปลูกแหวนทองแดง โอเค อุ้ย มันมีอะไรมานี่ อ๋อ มันไม่มีอะไร อันนี้200อันนี้เป็น ร้าน ไอโรงงานแปรรูปนม ไอตัวนี้ต้อง ไว้ตรงไหนดี ไว้ตรงนี้แล้วกัน ครับผม ไม่ว่าไม่อยากชิดขอบว่าต้องย้ายตัวนี้ก่อน ไม่เป็นไร ไว้ตรงนี้ตรงนี้นี่ นี่ ตรงกลางมันจะเป็นแบบมุมๆหลบๆ โอเคครับ ช่วงนี้มันก็จะทำอะไรเร็วๆหน่อยนะ เพราะว่ามันรีบ เลื่อนยากเหลือเกิน โอเค เราจะไปไหนต่อครับผม ใช้ได้นะ อ๋อนี่ไง มีแม่ใหญ่นี่ ต้องมาหาร้านค้าแฟชั่นของเขา เฮ้ หัวหน้า เธอเจอเด็กฝึกงานของฉันหรือยัง เอามีเด็กฝึกงานนี่เหรอ เธออยากที่จะเป็นชาวไร่เหมือนกับฉัน ชาวไร่อะไรแต่งตัวเป็นผีเสื้อ ไหน ไอ้ผมชมพูนี่เหรอ มีเด็กผู้หญิง ทั้งนั้นเลย ในหมู่บ้านผมนี่ ยินดีที่ได้รู้จักนะ ฉันโฮป มาแทนหัวหน้าเฟย์ฉันรักการปลูกพืช โดยเฉพาะพวกผัก พวกผัก พวกผัก พวกดอง พวกผัก พวกผัก พวกผลไม้ มีเครื่องดื่มใช่ไหม ผมต้องรับตรงนี้ก่อน อันนี้มันทำชีสได้นะ ชีสได้ เดี๋ยวคนนี้สำเร็จยัง โอเคสำเร็จแล้ว โอเค ตกลงครับผม EP นี้จะนานหน่อยเนาะ นายสมสวนฟาร์มมิ่ง <laughs> ผมชอบมันเรียกชื่อนี้จังเลยอะชอบมากเวลาเขาเรียกชื่อนี้ ฉันแค่จะบอกว่ามีใบสั่งซื้อใหม่บนกระดานสั่งสินค้า การค้าของพวกเราเริ่มที่จะกลับมาคึกคักแล้ว แล้วเมืองข้างๆก็ต้องการสินค้าบางอย่างของพวกเราด้วยอ๋อไอตัวนี้นะ ผมจะบอกคือมัน ใช้ส่งสินค้าได้ มีคนสั่งออเดอร์มา อันนี้สั่งนม1อันก็จัดมาให้เขาครับผม โอเค คุณวาน เมื่อส่งสินค้าสำเร็จบอลลูนจะกลับมาพร้อมกับเงิน เอาว่ามากับเงิน ยิ่งทำตามใบสั่งได้มากเท่าไหร่ เงินที่ได้รับจะเพิ่มขึ้นตามไปด้วย โอเค คือ ก็ตามนั่นแหละ1ต่อ1มีชาวเมืองมาไม่กี่คน เธอคิดว่าฉันเหงางั้นเหรอ เอาผมยังไม่ได้ว่าคุณเลยนะ ฉันต้องการส่งของขวัญแห่งมิตรภาพให้กับ เวนเดล เวนเดลอยู่ไหนล่ะ คนในเวนเดลวะผมก็ลืม เรียกร้องเยอะนัก บอกว่าเลยนะ หมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้านที่เรียกร้องเยอะ เอามาเจอกับคุณตาที่ เวน โอ้นี่คือเวนเดล อ๋อ เวนเดล เธอต้องการอะไร ของขวัญจากใครเหรอโฮปเหรอขอโทษนะฉันไม่ได้ไปงานพบปะทักทายหรอก ไม่มีใครรออยู่ที่รถไฟเลยก็ต้องใช่มันไม่ใช่ของขวัญจากโฮปของขวัญจากผมเองนี่แหละคุณโฮปแค่ยืนอยู่เฉยๆแล้วก็สั่งผม ผมได้เสื้อว่ะได้เสื้อ costume ว่ะ โอเคว่ะเอาเลยอย่างนี้แจ่มเลยผมขอเปลี่ยนแล้วกันเอ้ยของวันนี้เปลี่ยนแค่นี้พอ กบ ทำกบทำบาปกบผมเหลือเกินเดี๋ยว สมสวนไปเกี่ยวข้าวดีกว่าสมสวนครับสมสวน คุณสมสวนมาเกี่ยวข้าวกันดีกว่านะ สาลีข้าวสาลีโอเค แล้วก็ปลูก ผัก ปลูกข้าว มีข้าวโพดด้วยปลูกข้าวโพดสัก2 อัน แล้วก็กระหล่ำ เดี๋ยวผมไปทำอาหารรอเลยดีกว่าเพราะว่าอุ้ยมีอาหารไก่ไปแล้วผมว่ามันต้องต่อไปมันจะเป็น คอกไก่ รับชีสเสร็จเราเอาชีสวางไว้นี่ก่อนก็ได้เดี๋ยวค่อยรับ ทีเดียว นี่ไง มันจะมีไก่มาแล้วซื้อข้าวไก่เอาดิ ซื้อข้าวไก่เอาดิ <laughs> ถ้ากูมาทำงานชิวเนาะแบบ มัน นี่เอาข้าวไก่วางไว้ตรงนี้ ข้างๆคอกวัวมันจะเป็นขี้ตรงที่เดียวกันเลย โอเคครับเสร็จแล้วเอาไก่มาตัวละ20 บาทเฮ้ยทำไมไม่เสร็จยังไม่เสร็จ ผมปล่อยไก่อยู่นอกคอกได้ไหม โอเคดูนะและครูมันเดินทำงานอะอย่างสบายต่อไปผมต้องทำ quest อะไรต่อครับคุณทัพคุณท่านปีแอร์มาหาคุณท่านปีแอร์ ผมน่าจะเป็นขี้ข้าของเขา <laughs> ว่าเขาเรียกผมบ่อยเหลือเกินเรากำลังมียอดสั่งเพิ่มมากขึ้น <laughs> เพื่อให้ทันกับความต้องการตอนนี้เราควรจะขยายฟาร์มโอเคครับผมจะขยายฟาร์มให้ท่านครับ ไปขยายฟาร์มทันทีเลย อุ๊บอุ๊บอุ๊บสปาดีอุ๊บอุ๊บปุ๊บปุ๊บ <laughs> เดี๋ยวผมทำอะไรของผมเนี่ย โอเคเราก็ปลูกอะไรเพิ่มนี่ โอเคครับผมทำไม่เสร็จแล้วเมื่อกี้เอาข้าวโพดไปใส่อะไรบ้างอะชีสเหรอ ชีสมันใช้นมไม่ใช่เหรอทำไมข้าวโพดผมหายไป อ๋ออาหารไก่ต้องใส่ข้าวโพดเช อย่างนี้ได้เลยเช เคครับของขวัญกระต่ายเป็นข้อไก่ เดี๋ยวเราให้อาหารไก่เสร็จก่อนนะเราค่อย เอาไก่มาเพิ่มกัน ตอนนี้ยังไม่พร้อมที่จะเลี้ยงเพราะเรายังไม่หารเอาไอ้ใครโทรมาอีกแล้ว โอ้โหต้องเดินมานี่เหนื่อยโอ้นี่ไงไคลี่โอ้โหทรงผมอย่างเท่ รองเท้าอย่างเฟี้ยวถุงเท้าก็เฟี้ยว เรื่องนั้นไปถึงไหนแล้วคุณได้ตัดสินใจเรื่องร้านค้าริมทางแล้วหรือยัง ร้านค้าริมทางเหรอ นี่เหรอร้านค้าริมทางอ๋อจำได้ละอันนี้คือเอาไว้มาขายของขายของขายของ ขายของขายอะไรนั่นเองเดี๋ยว ขายไปแค่1อันพอ6อันอะไรจะบ้ากะละมัง มันจะมีคนมาเลือกซื้อเวลาเขามาบ้านเราใช่เวลาคนมาเยี่ยมบ้านเรามาขอซื้ออะไรนี่เราก็จะมา ดิวกันอยู่ตรงนี้แล้วก็ซื้ออยู่ตรงนี้เราก็จะวางของให้โอเคงั้นมาต่อเลยครับผม มีอะไรมาเพิ่มโรงงานน้ำตาล โรงงานน้ำตาลครับ โรงงานน้ำตาล โรงงานน้ำตาลอยู่ไหนนี่ ไร่อ้อยที่จริงโรงงานน้ำตาลต้องอยู่ไกลๆเพื่อนนะโอเคงั้นผมไปตรงนี้แล้วกันนะครับ ตรงนี้นะครับผม เป็นโรงงานน้ำตาล400 บาท400 เหรียญ เธอไม่ได้ โอเควางแล้วครับและคุณก็ต้องสร้างให้ผมนะครับคุณและคุณ โอเคและคุณจะพวกลีเมอร์ต้องการพักสักเดียวโอเคงั้นไม่พูดมากครับให้เขาพักไป คุณลีเมอร์เขาจะพัก เดี๋ยวผมปลูกนี่เยอะแล้วผมมันจะไม่มีงั้น ผมขอ ปลูกข้าวโพดไปสัก4 อันเลยนะครับ มีอ้อยมา2แล้วก็นี่เป็นกะหล่ำเดี๋ยวข้าวพักไว้ก่อนก็ได้ข้าวพักไว้ก่อนข้าวพักไว้ก่อนเพราะว่า โอเคมีอยู่3โอเค อาหารวัวผลิตรัวๆดีกว่าเพราะว่ายังไงไก่เราก็ยังไม่มาเดี๋ยวเราผลิตไว้เผื่อปุ๊บ แล้วพอได้ไก่มาเราจะผลิตไก่รัวๆโอเค คุณเต้นแล้วคุณท่านเขาเต้นแล้วคุณท่านวัวเอาไปเลยครับผม รับประทานอาหารเย็นเสร็จแล้วคุณก็เตรียม ให้ผม มารับนมได้เลยโอเคตอนนี้เราก็เวล6แล้วเราได้ตู้เฟอร์นิเจอร์โอเค ผมต้องไปตกแต่งบ้านก่อนนะ ชีสเสร็จแล้ว ชีสมีอยู่2อัน เดี๋ยวค่อยมารับชีสแต่ผมเข้าไปในบ้านก่อนผมไปวางตู้เก็บของของผมก่อนนะ ตู้เฟอร์นิเจอร์ หรูหรา อย่างมาก ไหนดีที่ไหนดี อ๋อมันกดที่ไหนผมก็ลืมอ๋อนี่ไงเป็นรูปโซฟาเฮ้ยมีที่นอนแล้ว มันหมุนอ่ะผมอยากหมุนนะครับ <laughs> ผมต้องเปลี่ยนวิธีการนอนว่ะ เพราะว่าระดับ มันผมอยากโอเคอย่างนี้ผมจะเอาตู้ไว้ตรงนี้มันเป็นการหลบซ่อน ฉันต้องหลบซ่อน ความเป็นจริง เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนตรงนี้นะครับ เอาตู้มาบัง ตู้บังตรงนี้ดีกว่าเดี๋ยวหมุน ชูมือชุนล้อหมุนหมุนชูมือขึ้นแล้วหมุนหมุนโอเค โอเค อย่างนี้นี่แหละ อุ้ยที่นอนเพราะว่าตรงนี้มันไม่เท่ว่ะ มันไกลว่ะเวลาเราทำงานเหนื่อยอะไรนี้เราเดินเข้ามาแล้วมันเหนื่อย ใช่ต้องแบบเดินเข้ามาแล้วนอนเลยอะไรอย่างนี้โอเค เดี๋ยวผมมาลองนอนดูได้มันนอนได้ไหม โอเคผมไว้ตรงนี้แหละเฮ้ยมันไม่อยู่ตรงกลางต้องอยู่ตรงกลางพอดี ปุ๊บทิ้งตัวลง หลับสบายอย่างนี้ หรือ เอ้า อ๋อคือลุกขึ้นแล้วมันออกเลยเว้ย เฮ้ยเดี๋ยวผมไปลอง ตั้งไว้ตรงกลางดูดิ ขึ้นมานอน ปุ๊บ <laughs> ขึ้นมาบนที่นอนแล้วไม่ได้นอน <laughs> เอาไหมขึ้นมาบนที่นอนแล้วไม่ได้นอน ขึ้นอึ๊บอึ๊บปึ๊บ <laughs> โอ้ยแกล้งคุณปีแอร์คนเราอ่ะไม่ต้องนอนหรอกถ้าคนเป็นคนขยันนะ อย่างผมเนี่ยไม่เคยนอนหลับโอเคเก็บชีสดีกว่ามันแจ้งเตือนอย่างนี้ คุณต้อง work every time นะ เดี๋ยวผมได้อ้อยได้ข้าวโพดอะไรก่อนแล้วผมจะไปสร้างอาหารไก่แล้วค่อยเอาไก่มาเลี้ยงไก่ชื่อ อะไรวะ นี่ไงเพื่อนของผมเองใช้งานเมื่อ20 ชั่วโมงที่แล้ว เขาเวล29นะ เดี๋ยวผมไปดูบ้านเขาก่อน มีผู้ติดตาม8คนแฮะ เอาวะ เพื่อนในเกมวะ ที่จริงเขาเป็นแฟนผมนั่นเอง <laughs> นี่มันคือฟาร์มแฟนของผมเองเดี๋ยวผมไปเยี่ยมชมดูก่อนนะ <laughs> เขินๆมันดูบ้านเขาก่อนมันดูบ้านก่อน มีหมีด้วย เขาทำฟาร์มยังไงกัน เขาทำฟาร์มยังไงกัน เขามีขายอะไรในนี้ไหม อะไร เดี๋ยวเขาขายอะไรในนี้ไหมมีอะไรสักอย่างไหม อุ้ยเขามีแครอทว่ะ รู้นะครับการวางแผนของผู้หญิงนี่เขาวางอย่างนี้ แล้ววัวเขาก็เต้นแล้วผมอยาก มาเก็บนมวัวให้เขาจริงๆเลย อันนี้เป็นอะไรวะโอ้โหมียูนิคอร์นหิมะด้วยอย่างเท่ว่ะ โอ้โห เจริญรุ่งเรือง อันนี้เขาเวล29มีเหมืองขุดทองด้วย นี่ไว้ที่ตกปลาเป็นน้ำตก แล้วน้ำนี้มันมาจากไหน <laughs> มาจากตรงนี้เราขึ้นมาตรงนี้ โอเค เดี๋ยวเราก็จะทำเหมือนกันบ้างแต่เราจะทำไม่เป็นแบบนี้หรอกอันนี้มันด็อกแดกเกินไปว่ะทุกคนมัน น่ารักฟุ้งฟิ้งเกินไปผมว่ามันไม่ใช่สไตล์ นายสมสวนฟาร์มมิ่งของเรานะ ผมสวนฟาร์มมิ่งของเรามัน ล้ำกว่านั้น โอเคไปเอา quest กับคุณตากัน คลิปนี้ก็น่าจะใกล้จบแล้ว อุ้ย เดี๋ยวมาดูฟาร์มไก่กัน โอเค เรายังไม่เลี้ยงไก่ โอเค เราจะเลี้ยงไก่กัน โอเค เอาไก่ลงมา มากี่ตัวก็มาเลยจ้าเด้อ มากี่ตัวก็มาเด้อ โอเค ปึ๊บปึ๊บสมสวนฟาร์ม ใจปั้มอยู่แล้วให้กินหัวอาหารอย่างดี โอเคครับ เรา โอเค เดี๋ยวเราจะผิดที่เราสัญญากันไว้คือจะผลิตอาหาร โอ้ลืม อาหารไก่รัวๆ ต้องรอ ต้องใจร่มๆใจเย็นๆ ต้องรอเพราะไก่ยังไม่ได้ไข่หรอก โอเคนี่เลย สวยครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาผลิตตรงนี้ก่อน อาหารไข่ อาหารไข่ ตึบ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 ผลิตเอาหมดเลยดีกว่า มันจะได้ไม่ นานๆทีอะไรอย่างนี้ ขี้เกียจปลูกเพราะมันปลูกแล้วมันเกิดยาก มันเกิดนานกว่าเพื่อนสำหรับข้าวโพดนะ ยังไงอาหารไก่เราก็พออยู่แล้ว นี่มีคนมาให้จัดส่งนี่กระหล่ำสองเอาไป ผมใจดี มันจะมีมังกรน้ำอยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวเรายังไม่ถึงหรือเปล่า ใช่ เดี๋ยวเรารอไข่ออกปุ๊บ เราก็จะพอแค่นี้ก่อนสำหรับวันนี้ มากกว่าไข่ไก่ก็กลุ่มวัว ฉันจะเอาไหม รอไข่ไก่ออก ตามที่มันต้องการมากกว่าไข่ไก่ ไก่ออกไข่ยากมาก โอเค เดี๋ยวผมไม่เก็บไข่ไม่เก็บนมแล้วกัน เพราะว่าเราเก็บในคลิปหน้าดีกว่าสำหรับวันนี้ ลาไปกา ลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ EP หน้านะครับ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วย